ก็สำหรับตอนนี้ก็จะพามาเบิ่งครับ พามาเบิ่งการเตรียมความพร้อมครับ ความพร้อมของทีมงานรถแมคโครครับ รถแมคโครจะได้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ครับ ก็ได้งานถมที่คือเก่าครับ ตอนนี้กำลังเตรียมจะเติมน้ำมันไฮดรอลิก เติมน้ำมันรถแมคโครครับ นี่ครับ ตอนนี้หัวป้อมก็กำลังเตรียมความพร้อมครับ เตรียมความพร้อมจะเอารถขึ้นรถครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังถอยหลังเข้ามาครับ ถอยหลังเข้ามาจอดที่เพื่อจะเอารถแบ็คโฮขึ้นครับ ตอนนี้ก็กำลังกลับลำใหม่ครับ จะออกคนละทางครับ นี่ครับ จะออกฝั่งทางพี้ครับ นี่ครับ หลังจากจอดรถลากเข้าที่แล้วครับ กระท่อนก็เคลื่อนรถแมคโครออกมาครับ ดินไงกุบถีบเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งฝีมือครับ ฝีมือของบ่าวป้อม เอารถแมคโครขึ้นรถครับ นี่ครับ มาเบิ่งวิธีขึ้นครับ หรือว่าการขึ้นครับ การขึ้นรถของรถแมคโครครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะเอาขึ้นแนวนี้ครับ เอาขึ้นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ คือเป็นการขึ้นรถแมคโครครับ การขึ้นรถแมคโคร นี่ครับ มันก็จะขึ้นแนวนี้แหละครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นการปรับแต่งครับ ครับ สำหรับตอนนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้ว เตรียมจะออกงานแล้วครับ เดี๋ยวจะได้กับเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตอนลงครับ เบิ่งตอนขึ้นแล้วก็จะพาเบิ่งตอนลงครับ นี่ครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็กำลังเดินทางครับ กำลังเดินทางจะไปใช้งานหรือว่าไปหน้างานครับ นี่ครับ ก็สำหรับหัวป้อมครับ หรือว่าบ่าวป้อมครับ ก็เทิงขับแมคโคร เทิงขับรถแก่ครับ หรือว่ารถเทรลเลอร์ครับ หรือว่ารถลากครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดหน้างานแล้วครับ เดี๋ยวจั่งถ่าเบิ่งนำกันครับ ตอนเอารถลงครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มาเบิ่งครับ มาเบิ่งมาชมนำกันครับ เพิ่นเอารถแม็คโครลงครับ นี่ครับ คือวิธีเพิ่นเอาลงครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็จะพาเบิ่งเทิงขึ้นเทิงลงครับ เทิงขึ้นเทิงลง นี่ครับ โอ้ นี่ครับ มาเบิ่งฝีมือของบ่าวป้อมครับ ฝีมือการเอารถขึ้นรถลงครับ นี่ครับ ก็ถือว่ามีฝีมือหลายเติบอยู่ครับ นี่ครับ จอดไว้นี่บ่รถ ก็สำหรับตอนนี้ครับ ก็ได้เฮ็ดงานเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้เบิ่งอีกครับ มาถ่ายให้เบิ่งการขึ้นการลงของรถครับ ก็มื้อนี้ถือซะว่ามาเบิ่งวิธีขึ้นวิธีลงของเพิ่นครับ มาเบิ่งความสามารถของคนขับรถครับ นี่ครับ คือบ่าวหำป้อมครับ ก็หลังจากเฮ็ดงานแล้วครับ เฮ็ดงานแล้วก็จะได้ย้ายรถกลับครับ นี่ครับ นี่ครับคือวิธีขึ้นครับ ก็สำหรับไผที่ขึ้นก็ขึ้นง่ายครับ ก็สำหรับไผที่ขึ้นเป็นครับ ก็ขึ้นง่ายครับพี่น้อง ก็บ่ได้ครับ เพราะว่าเขาบ่เที่ยงครับ เขาบ่ตรงครับ ต้องถอยหลังใหม่ครับ ก็ถอยหลังเดินหน้าใหม่ครับ เดินหน้าขึ้นให้มันตรงๆ ครับ เมื่อกี้ขึ้นบ่ตรงครับ ขึ้นบ่ตรงก็อาจจะเป็นอันตรายครับ ครับ ขึ้นไหมครับ ครับ ขณะขึ้นตรงก็บ่ค่อยมีปัญหาครับ นี่ครับ วิธีขึ้นก็ขึ้นแนวนี้ครับ ขึ้นแบบง่ายๆ ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นการแต่งครับ เป็นการแต่งให้รถยืน รถยืนเสมอเสมอกันครับ ยืนบ่ให้หนักข้างใดข้างหนึ่งครับ นี่ครับ ก็เป็นการปรับแต่งครับ ปรับแต่งให้ยืนตรงๆ ครับ ยืนตรงๆ หรือว่ายืนเสมอเสมอครับ เป็นว่าปรับแต่งเรียบร้อยครับ